ไม่ขายฝัน เน้นขายจริง neta เตรียมเปิดตัวโชว์รูมในไทยนำร่อง สี่ แห่งก่อนเลยครับ มีค่ายจีนหลายๆค่ายเลยนะครับ ตอนนี้กำลังต่อแถวเข้าไทยเลย แต่เจ้าตัว neta เนี่ยเริ่มก่อนเลยนะครับ ในงานมอเตอร์โชว์เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นการรีวิวของเจ้าตัว neta V ที่วิ่งได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ และที่สำคัญตัวนี้เปิด ด้วยครับ ก็คือเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับ แล้วก็มีการรีวิว neta U Pro ตัวนี้ก็คือดีจัดเลยครับ เพราะว่าเป็นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ แล้วก็วิ่งได้ หกร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ และตัวรถก็ขนาดใหญ่มากๆด้วยครับ และเจ้าตัว neta ที่สำคัญนะครับ ในต่างประเทศก็มี neta S ที่เป็นรถดูสปอร์ตแล้วก็แรงมากๆ แล้วก็หรูสุดๆไปเลยครับ คันนี้ผมลุ้นให้เข้าไทยจริงๆนะครับ เพราะผมชอบเป็นการส่วนตัวมากๆ คันนี้ก็ต้องมารอดูเทียบกับเจ้าตัว byd han เหมือนกันนะ เพราะว่าคันนี้ก็สวยเหมือนกัน สเปคก็ใกล้เคียงกันด้วย เอาละครับ เรามาเข้าประเด็นของวันนี้กันดีกว่าครับ โชว์รูม สี่ แห่งของเขามีอะไรบ้าง สี่ แห่งเขาจะมี neta ที่รามคำแหงหัวหมากที่แรกครับ และที่สองจะเป็น neta พระรามสองแสมดำ ที่ที่สามจะเป็น neta ราชพฤกษ์นครอินทร์ ที่สุดท้ายคือที่ที่สี่จะเป็น neta ลพบุรีราเมศหาดใหญ่ครับ ใครสนใจสามารถไปติดตามของเจ้าตัว Neta Auto Thailand ได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเขาได้เลยนะครับ พิมพ์แล้วก็ search หาได้เลยครับ ในส่วนของทั้งสี่แห่งนี้มีใครใกล้ตรงไหนบ้างครับ ถ้าใครไม่ใกล้ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะเขาจะค่อยๆขยายเพิ่มเรื่อยๆ รูปแบบการตลาดรวมถึงโชว์รูมจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Great Wall Motor เลยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าทาง Great Wall Motor ก็ทำมาดีแล้ว และผลตอบรับในไทยเราก็ดีมากๆด้วยครับ เรามาดูรูปนี้ดีกว่าครับ เหมือนอะไรครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าเหมือนของโชว์รูม Great Wall Motor ที่อยู่บนห้างเซ็นทรัลบางนาเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเป็นรูปแบบโชว์รูมบนห้าง ซึ่งดูดีไม่น้อยเลยนะครับ มีพื้นที่ให้นั่งเป็นโซนๆให้ด้วยครับ การออกแบบก็ดูสะอาดตามาก และรูปนี้จะเป็นโชว์รูมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจะอยู่ภายนอกนะครับ เป็นพื้นที่เปิด การออกแบบโชว์รูมเขาดูสวยมากๆ เป็นกระจกรอบด้าน มีจุดเด่นที่โลโก้ขนาดใหญ่เลยครับ แล้วก็มีการใช้โทนสีที่ออกจากเทาๆแต่ด้านๆ ก็ดูสวยดีอีกแบบนะครับ ถ้าซูมออกมาแล้วเราจะเห็นว่าการออกแบบของเขามีขนาดใหญ่มากๆเลยครับ ผมมองว่ามันมีความมินิมอลแล้วก็สวยงามมากๆครับ ถ้าโชว์รูมจริงมาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะรีบไปรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนใครเลยครับ ค่ายนี้เอาจริงขายจริง พร้อมส่วนลดกับรัฐบาลด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็รอฟังข่าวสารได้เลยครับ ถ้าใครสนใจเจ้าตัว neta v เดือนนี้ก็รออีกหน่อยนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะได้เห็นราคาขายจริงแล้วครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารของ neta รถแบรนด์จีนที่มาทำการตลาดในไทยอีกแบรนด์นึงนะครับ เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับผม